วานนี้เวลา 19 นาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One สำหรับชมรม To Be Number One ตั้งขึ้นเมื่อปี 2546 มีกิจกรรมเด่น คือการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในรูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อน อบรมพัฒนาศักยภาพสมาชิก ด้วยกิจกรรมหลากหลาย เช่นดนตรี กีฬา การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ และกิจกรรมหารายได้ระหว่างเรียน ส่วนศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ให้บริการภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหา พัฒนา EQ จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดปราจีนบุรี ที่มุ่งมั่นพัฒนาการดำเนินงาน สนองพระปณิธานอย่างต่อเนื่อง เช่น จังหวัดปราจีนบุรีเป็นจังหวัดรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่ 2ต่อจากนั้นพระราชทานกำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดปราจีนบุรี และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดปราจีนบุรีสาขากบินบุรี ทั้งได้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาต่างๆ ในจังหวัดปราจีนบุรี จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ตสำหรับจังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันมีสมาชิก To Be Number One อายุ 6-24 ปีจำนวน 118,084 คน มีอำเภอและชมรม To Be Number One ในสถานศึกษา ชุมชน สถานประกอบการ เรือนจำ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และสำนักงานคุมประพฤติรวม 73 แห่ง